สวัสดีครับผม มาพบพ้อกันคือเก่าครับเมื่อนี่ ไปกุดโบสถ์ น้ำลดครับ ครับเอากล้วยกระชากวิญญาณ ครับน้าป๊อบครับมือนี่น้าป๊อบมานำ มาล่อซ่าครับ ลงเบ็ดถามเลย ได้ขึ้นมาตัวหนึ่งมาสั่น น้ำลด จะเข้าน้ำตรงนี้มันจะขึ้น เลยขอบปูนนะครับ วันนี้ปลาตัวใหญ่ๆมันก็จะเขาดี แต่ว่ามื้อนี้น้ำลดแล้วครับ เอาโอเคจังใดถ้าจะได้ลงอ้อยเบิ่งจังใดก็เดี๋ยวมาติดตามชมครับผม แล่นเช็คไม้ไปเรื่อยๆเนาะครับบางหันอยู่ท่าเยี่ยมเอ้ย อยู่กุดโบสถ์ ปลากะ น้ำกะลด ปลากะเข่าตัวเดียวน้าป๊อบได้ปลาตัวเดียวก็เลยพากันหนี บ่ท่านได้ลงอ้อยหรอกครับแต่ว่ามันบ่เป็นตะเหรียญเอาเลยครับเอาหลุด
โอ้หลุดว่ะ
หลุด โอ้
รากคนไปหุ่นเหรอ หลุดฟาดข้างปูนตั้งตามมันไม่น่าสามมาปะ
แต่ว่าปลาว่ามือนั้นปลาตัวใหญ่เด้อยู่นี่ ปลาว่า
เมื่อนี้นะ
แม่น เราได้แต่ตัวใหญ่เด้ นี่คือการเฮ็ดอ้อยเนาะครับ เอา เลือดเทใส่ ถุงด่าง แล้วก็เอาถุงด่างนี่ไปใส่ในถุงไก่อีกเทื่อนึงเป็นสองชั้นเนาะครับ ถุงนี้เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปล้างเอาคือเก่า หน้าป๊อบครับมือนี่กับเอากล้วยครับมือนี้มาสามคนครับ เอาเบิ้งครับมือนี้อยู่หมายบูงิ้ว ไล่ไปไล่มาฮอดบูงิ้วแล้วตอนนี้
บ้านอยู่ไม้ดอกไล่ซื่อ
โอ้ย
อย่าคุยดิ
เลือดริมล้วนๆเลยครับนี่ เดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวเฮาสิกรอกไว้ กรอกใส่ๆล่ะ <laughs> คือบ่มีขวดหรือมาขวดมาแม่บาดนี่
ใส่กล้วยได้
ใส่คู่ไว้โลดเนาะเที่ยวโลด
หมดแดงกัดดาก ผู้ร้ายอยู่ดอก
ตักตัก ตักขวดเอา
โอ้ยเหลือด
โอ้กินเลยเห็นไหมตาเขาอยู่เถอะ
นี่โครงไก่ครับมื้อนี้ได้โครงไก่มา4โลครับเลือดอีกก็ประมาณอีก4โลครับเลือดนี่ เลือดได้มาหลายครับมื้อนี้
หาโล นี่
พอหาโลป่ะ
เพราะว่า
ประมาณหาโลครับนะป๊อบว่า
เลือดนะ
อันนี้ก็ถุงละเกือบโลหน่อยนะเลือดนี่นะ เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งครับ
ถอดปรากฏผู้ถอดโลก
ไม้น้องไข่น้ำครับ ตัวเอ็ม
ถอดโลกกลัวเทีเดียวมูลหมดเลย
ลงอ้อยไปแล้วบัดนี้สิกินข้าววันนี้ บัดนี้ ทอดปลากดพญกล้วยครับคือเก่าครับ
เจ้าสิงกระจากวิญญาณ
ถอดปรากฏผู้ครับ
แก้วสิงกระชากวิญญาณครับ
สิงกระชากวิญญาณเลยครับ
ของแท้เลยแก้ว
แก้วก่อนกรอบดีวะ กรอบครับเลย
ของแท้เลยแก้วครับ
มูลอุ้ยปุ้ยวะ
กินกระถางเลย
แก้วสิงกระชากวิญญาณ
โลกว่าเท่ลงทีเดียวเนาะ
แล้วก็แม่นเนาะ
ข้าวเหนียว
มีเขาเนาะ
ข้าวเหนียว2 กิโล
หาไทยบาทแล้วให้
กระติบ
เขาเอิ้นตะกี้ทางมันก่อนเดี๋ยวมันให้ปลามันทำเงี้ยนะ
เอาหาข้าวหาน้ำสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ กินข้าวกินน้ำกินข้าวน้ำกันพี่น้องทอดปลากด
เอ้ยโตมาดูกินกับข้าวเหนียว
ทอดนี่แหละเม็ด กินข้าวก็ทอดเม็ดนะ นี่กล้วยทอดปลากดมาสู่กินครับ
โอ้ เกี่ยวเลย
มูลนำครับ ปรากฏผู้ ปลุกแก้วมา ยิงกับการวิญญาณเลย คือว่าเอา ปลุกใส่แล้วมาใส่
มันจังหอม
ตัว หนุ่ม หนุ่มตอนประจอมขึ้นมา
นี่คือคุยต้อนไปเบิ่งนี่ ไม่ใช่กล้วยทอดปลามุนครับ
เกือบ2 โลเท่ลงไปเดียวนะบึ้มเลย
คุยเอา นักป๊อบจัดแล้วครับ ไงกูแขนครับตัวนี้ ไงกูแขนครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคิดไปกัน
ไงกูแขนเลยครับไงกูแขนเลย
เอาเบ็ดตะกัวว่ามาหลับมัน
โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งชัดๆครับตอนนี้มันถ่ายบ่ได้มันอยู่ข้าหมายอยู่ ไงกูแขนเลยครับตัวนี้
ปลามันโล่ไปละ
ใส่โล่เลยเหรอนี่
นี่ว่ามันดึงหลายเตียอยู่
ไว้ทิมไว้ดิ
เอา ไอ้สำนี่แหละครับปลามือนี่ปลาพวกเขา
นี่วันที่ปลาไม่เข้าไปเลี้ยงเอาให้ดีเถอะ
ก็เลยต้ม
เอาแท็กเตอร์ไปใส่ละ
เอาเทคเตอร์อยู่นี่ร่างน้ำแข็งแล้ว เทคเตอร์ นี่ครับบักเทคเตอร์ ไงครับ ร้านตัวละโลผมแล้วนี่ เฮ้ยน้าป๊อบจัดการ ยังไงเลยตัวเดียวเต็มตะกร้าอ้างลาง